เขาบอกให้เป็นเกียรติก็กินหน่อยสิ เจ้าบ่าวตามสบายเลยครับนะน่ารักมากตกลงคน
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยคนนี้ใช่ไหมครับที่เป็น เจ้าสาวอ๋อยำลิ้น
ย่างครับลิ้น
ย่างนะ
หมู
อันนี้จะเป็นข้าวเบอะนะครับข้าวเบอะหมูมะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อนนี่โอ้โหนี่คนจนเป็นงี้นะแกงก็ต้องเป็นอย่างนี้อร่อยโต๊ะ เหงื่อแตกกินไปเหงื่อแตกไป แล้วเนี่ยตอนนี้คือใกล้5 โมงแขกก็เริ่มมาแล้วไง
ตาม
ตามอายุนะ ช้าจังเร็วๆเข้าลีลาเยอะ วันนี้มางานแต่งที่บ้านไม้สังหนามครับก็มีน้องๆที่เป็นเจ้าบ่าวเชิญมาครับเราก็เดี๋ยวจะร่วมพิธีกรรมในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับ นะ รอพ่อหลวงยุทธอยู่ อันนี้เป็นน้องๆที่เตะบอลให้ผมนะครับ
ถ้าเกิด อะไรโทรมาฟัน
ไตพานของผมทีมงานไว้เกียวล่าง
เข้าบ้านเขาจะบัตรแล้วเขาซื้อกันนะ
เดี๋ยวนี้ยุทธมันหล่อนะ
มือกูบอลแล้วเขาแบบ
ไปแต่พี่ไปร่วมข้างบนพี่ไม่ทำปะ
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้
เข้าโบสถ์ใช่ปะ
เข้าโบสถ์อยู่
อ๋อ
ฮะ
เนี่ยมันเนี่ยเขามีแล้วเนี่ย
โน่นน่ะเอ๊ะบ้านเนี่ยเข้าแต่จริงๆอ้าว
อาจจะไม่เนี่ยมาผ่านนี้เนี่ย เดี๋ยว
มา
มันเนี่ยเขามีแล้วเนี่ย
แปลด้วย
พี่เขาให้ไปกินข้าวครับ
ก็ไป <laughs> ก็ดีเหมือนกัน
<laughs> อ้าวผมนึกว่าพี่ไม่หิว
ไปโต๊ะไป หิวอยู่
ทุ่มหนึ่ง
เป็นเพื่อเกียรติหน่อยน้องก็บอกว่าเชิญกินเพื่อเป็นเกียรติหน่อย
ขอโทษเลย
ไป อันนี้คนที่ห้วยแก้วล่างหมดเลยใช่ไหม
อันนี้คนที่จะลาแต่ทางนี้นี่ คนไม่สั่งทำ
เอออ๋อนี่พิธีการเขามีกลางคืนใช่ปะ
เขามีวันพรุ่งนี้เช้าครับพี่
อ๋ออันนี้ก็เข้าโบสถ์นี่ มาอยู่กับทางญาติฝั่งเจ้าบ่าวก่อนนะครับทุกคน กินข้าวครับขอข้าวมา รอแล้ว พรุ่งนี้เราต้องมาไหม
รอแป๊บ พรุ่งนี้ก็มาครับแต่เริ่มพิธีกินเรื่องว่าเริ่มพิธีไปเดี๋ยว
ประมาณ8 โมงครับ
ต้องหวดกันตั้งแต่7 โมง
ใช่
ครับผม เดี๋ยว เสร็จจากบ้านน้องกันเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปตั้งวงข้างบน
ตั้งวงข้างบนเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
ครับผม ครับผม
จะมานอนก็ทีก็จบนะ ยุทธไม่ยอมมานอนเนี่ย
จ้ะเนี่ยไม่ได้ชิโนพิงจุลัน
อันนี้เป็นบ้านทางที่เจ้าสาวจัดให้เจ้าบ่าว
ทางเจ้าสาวครับ ครับผม
นะครับ อ่ะเชิญ
อ้าว
ไปผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
เหลือมากแล้วนะ
ไปเกี่ยวเดี๋ยวมาถึงมันทั้งหนามครับ
เออ ผู้ใหญ่บ้านยุทธมาแล้วครับ เอาดูกับข้าวหน่อย
ครับมีอะไรบ้าง อ๋อ
ยุทธมา present หน่อย
นี่คือ อันนี้
รีวิวว่านี่คืออะไรเนี่ยเจ้าบ่าว
น่าจะต้มผักกาดกับหมูครับ ใส่ขิงด้วยอันนี้
พาสโต
ไก่กับหมู
เฮ้ยภาษากะเหรี่ยงเรียกว่านะ
พริกกะเหรี่ยง
นี่น้ำพริกกะเหรี่ยง
เขาเรียกว่าอะไร
ไทยใหญ่กินไม่ได้แล้ว <laughs> พิมพ์ทำกินไม่ได้
เคยกินไม่ได้แล้ว
นี่แกงผักกาด
แกงผักกาดไงผมก็บอกแกงผักกาดไง
เนี่ยก็เหมือนกันนะ
ครับ
โอเค
หิวยังครับ
เขาบอกให้เป็นเกียรติก็กินหน่อยสิ เจ้าบ่าวตามสบายเลยครับนะน่ารักมาก
ผมทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมบริการให้
เอาบริการให้ครับผมน้องๆน่ารักครับ ตุ๊กกินข้าวด้วยกัน มีความผิดยังไงเนี่ยนี่งานมายังไงถึงออกกล้องไม่ได้เนี่ย
ผมนึกว่าข้างบนนะครับเมื่อกี้ ผมนึกว่างานมีข้างบนนะครับเห็น
นึกว่ายุทธไม่มา
ใครไม่รู้
วัยรุ่น
เจ้าสาวนี่อยู่บ้านก็คือก็ไกลอยู่นะครับถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยคือไกล ห่างจากตัวเมืองประมาณ 40-50 โล
นี่เขาเห็นนี่เขาไหวหมด
ชุดนี้ อนาคตดีนะเนี่ย ไปไหนไปไหนใครก็รู้จัก
ขึ้นมาพี่
กินข้าวครับพี่ท่านประธานมา
ในบ้านยังไง
ยุดเอาแรงไว้นะครับ หน่อยยุดแต่งยุดต้องมาใช้งานบานทุ่งเลย
ทุกกิน
ตุ๊มาตุ๊มา ตุ๊ไม่ยอมกินด้วยอ่ะ
มี
ที่ทำมา เอาเลยครับ มาวันนี้มาในฐานะแขกห้วยแก้วร่างนะครับกินก็เลยอันนี้หมูกี่ตัวยุทธ
ไม่แน่ใจครับพี่
ไม่ได้ถามเจ้าบ่าวให้เจ้าบ่าวเขา รับต้อนรับแขกคนอื่นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านเจ้าบ่าวนะครับวันนี้อยู่บ้านเจ้าสาวก่อนอร่อยนะเนี่ย หมูคนเล็กเอง เดี๋ยวไม่นานนี้น่าจะมีน้องๆทีมงานเราแต่งงานอีกนะ งานใหญ่มากเตรียมตัวให้ดี จะเป็นใครรอลุ้นบอกแค่นี้แหละ
ตอนนี้เลี้ยงหมูไป10แล้ว
16 ตัวแล้ว ยุทธต้องลางานไปช่วยงานกัน นางเอกคนสนิทพี่
นี่หมูเป็น10แล้ว
ไม่นานนี่แหละ พิมพ์ทำเชิญครับน้ำพริกกะเหรี่ยง น้ำพริกนี้อะไรนะ
น้ำพริกอะไรไม่รู้ครับแต่อร่อยดีพี่
ต้องให้ลุงทำชิมก่อน พี่มันทำยังไงอร่อยไหม เขาท่าอยู่ อันนี้น้องๆจากบ้าน ๆ ไม้ซางหนามปะหรือว่าอ๋อเป็นน้องๆบ้าน ๆ ไม้ซางหนามนะ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ผมให้เยอะมากเลย เมื่อกี้ไปทักเขาผิด <laughs> ไปทักผิดดิ
เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ออกก่อนค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอานี่ครับ
เอาไว้นี่แหละ
เอาอยากกินแก้วไม้ไผ่
โอ้มันสกปรกขนาดนี้
นี่แหละคือของชอบครับวิตามินเอ้านั่น
เอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปเอา
นี่มาไว้ทำไมข้างหลังเนี่ยเยอะ
ขอบคุณครับ พี่ทำอิ่มแล้ว กินข้าวลวงมาแล้วไงเนี่ย
เนาะ
ครับยังไม่ได้เบ็ดเบล่ะเยอะล่ะ
ตอนนี้กับข้าวมาเต็มเลย
เนี่ย
กับข้าวเยอะมากเลยอะเลือกกินไม่ถูกเลยแต่ว่าอร่อยทุกอย่าง
อาจจะมันแล้ว มันเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าเขามาเพิ่มใช่ป่ะ
แกงอย่างเดียวกัน ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
แกงอย่างเดียวกัน
อย่างเดียวกันครับแต่ อร่อยดีครับ
รู้จักไว้ไม้ซางหนาม ผ่านบ่อยแต่ไม่เคยแวะไง พี่ทำมาบ่อยไหม
ก็ผ่านไปผ่านมาครับแต่ไม่เคยแวะ
เหรอ
เหมือนกันครับผ่านไปผ่านมาไม่เคยแวะเลย
มีญาติแล้วดองไว้แล้ว น้องๆเรา
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
อนาคตนี่ ถ้าสมมติว่าถ้ามาที่นี่บ่อยยุทธก็ต้องพามานะพ่อหลวง
ต้องให้ผมเป็นพ่อหลวงเหรอครับ
ไม่แล้วอย่างเงี้ยเขาจะไปตั้งวงนี่คือเขาจะทำอาหารกินกันเองหรือว่าแบบก็กับข้าวอย่างนั้น
ที่ตั้งวงเหรอครับ
ไม่พี่ก็ไม่
แล้วแต่ครับบางทีก็มีหมูยงหมูย่างถ้าตั้งวงกับ
อ๋อแบบคล้ายๆแบบพูดคุยกันในนี้
ใช่ครับใช่
อีกบ้านหนึ่งไม่ใช่บ้านนี้
น่าจะประมาณนั้นนะผมว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้งานก็แล้วเสร็จนะครับในช่วงเวลาค่ำคืนก็เป็นพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์นะครับ น่าจะเป็นเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว เดี๋ยวผมจะย้ายตัวไปบ้านที่เจ้าบ่าวรองรับนะไปคุยกับน้องๆครับน้องๆเยอะมากนี่ เห็นแหละ
พี่ยุทธไปยังครับ
อยู่ครับรอเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ตกลงคน เรียบร้อยคนนี้ใช่ไหมครับที่เป็น เจ้าสาวอ๋อ โอเคเดี๋ยวพี่ไปรอข้างบนเนาะ
ครับผมเดี๋ยวไป
ครับ นี่ครับงานก็จะมีที่นี่นะครับ ก็คือสวดก็คือสวดเมื่อกี้เขา ตอนที่ผมกินข้าวอยู่ก็สวดตรงนี้อะไรพี่ ซุ้มสวยนะ นี่ซุ้มใบมะพร้าวอันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะครับ เป็นหญ้าทางนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปทางอื่นก่อน นี่ครัวนะครับ กับข้าวก็เสิร์ฟแขก นะครับ เขาก็จะอยู่กันดึกนะครับวันนี้ ไป ก่อน ลุงยุทธรออยู่ ตอนนี้มาถึงโซนที่เป็นบ้านห้วยแก้วนะครับย้ายออกมาจากบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวยุทธมารับแล้ว แล้วก็เมื่อคืนผมกลับมาก่อนนะครับ วันนี้ก็เลยมาร่วมงานที่บ้านห้วยแก้วเป็นบ้านของประชาว่าไง
พี่ไปไหน
นี่แหละ จะไปหายุทธนี่แหละ
ก็ไปถ่ายครับ
ไอ้ไหนอ่ะ
จอดรถไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวไปผม
เอา
ทำมาจาก ไปถ่ายเขาทำแกงไง
มาดูลุงบุญธรรมครับ ลุงบุญธรรมกำลังที่จะทำกับข้าวครับ แล้วก็จะมีพานตู้แล้วก็จะมีคนในหมู่บ้านครับกำลังเตรียมตัวทำอะไรสักอย่าง ตู้ทำอะไรเนี่ย
ย่างลิ้น
ย่างลิ้นน่ะ
ยำลิ้น
ยำลิ้น
ย่างครับ
ย่างนะ
ยำลิ้นเลยนะ
ไปอยู่หลังตู้ตู้มันโมโหแล้วมันสับแกงทำอีโต้หลุดทำไมวะเนี่ย <laughs> อันนี้ทำแกงอะไรพี่มันทำต้มไหม
ข้าวเบอร์
อ๋อข้าวเบอร์หมูนะอ๋อหมูที่ทางบ้านเจ้าบ่าวอ๋ออยากเห็นมันดีเลย อยากกินด้วยแหละ
นี่ต้องมีดเมืองเหนือเนี่ยโต๊ะ
น่านขายมีดให้หน่อยดิเชฟแม็กเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้เขามาร่วมนะ นี่มีลุงบุญธรรมกันนะ
มีดเมืองเหนือ
นี่
ของปิด
นะ
นี่เป็นลูกปืนอ่ะ
<laughs>
ลูกปืนรถ
ลูกปืนรถนะ โอเค เดี๋ยวเขาจะย่างลิ้นย่างเนื้อทำอาหารกันนะครับดูบรรยากาศชิวๆที่บ้านเจ้าสาวบ้านเจ้าบ่าวนะครับ เดี๋ยวเขาจะช่วยเอาหมูลงไปในหม้อแล้วครับ มีย่างหนังหมูด้วยเห็นไหมชาวบ้านช่วยกัน นี่ อันนี้จะเป็นข้าวเบอะนะครับข้าวเบอะหมูมะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อน ทีมงานห้วยแก้วล่างครับวัยรุ่นทีมงานวัยรุ่น
วัยรุ่นชวนนิ้วหน่อยครับ
<laughs> โชว์นิ้วอะไรเรา อย่าพูดอย่างนี้ แกงผักกาด
โอ้เนี่ยโอ้เนี่ย
เดี๋ยวจะชิมบ้างเนี่ย อันนี้กลับมาฉลองที่บ้านเจ้าบ่าวนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ผมไม่ได้ไปร่วมงานนะพอดีเมื่อเช้าผมตื่นไม่ทันเพราะว่าเขาร่วมงานกันเช้ามากประมาณ 8:30เสร็จพิธีผมมาบ้านเจ้าบ่าวก็ประมาณช่วง สายๆแล้วครับ เพราะว่าบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไกลกันพอสมควรเลย นะก็ได้เจอเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ ก็น่ารักมากน้องๆมาขอให้ไปอยู่ในเฟรมด้วยนะครับนะก็เป็นแขกผู้มีเกียรติครับได้รับเชิญมารู้สึกคนที่นี่น่ารักไม่ลืมกัน นะ นี่
ไอ้คนทำข้าวเบอร์เนี่ยไอ้มันชื่อไอ้
น่ะ แซวได้ลูกบ้านแซวได้นะ
ไอ้คนทำข้าวเบอร์มันชื่อไอ้โก้ครับ
เดี๋ยวรอดูนี่เมื่อกี้ท่านประธานเขาทำอาหารอยู่นะครับเมื่อกี้ผมให้น้องๆเปิดให้ดูนะครับน้องๆก็เปิดให้ดู อันนี้เป็นอุมะเขือ
อันนี้ครับ
เปิด present หน่อยเอา อย่าล้มอายเขาแน่ นี่เปิดโชว์หน่อย ดูอ๋อนี่ทีมงานวัยรุ่นเปิดให้ครับ เอาตอนเขียวชิมไปกี่หม้อแล้วเนี่ย
สองหม้อแล้วครับ
นั่น โอ้น่ากินฮะอันนี้คืออยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
คนที่ present ไม่ใช่คนทำนะ
<laughs> วัยรุ่นแซววัยรุ่นแซวขอบคุณครับหนุ่มๆ อ่ะ
ไม่จะจ้างอ่ะ
เดี๋ยวผมจะดูเมนูนี้นะครับ เมนูนี้เขาจะทำเลี้ยงตอนเย็นนะครับ เพราะว่ากับข้าวเขาก็ทำเรื่อยๆ
เมนูข้าวเบอร์ไอ้โก้ครับกำลังย่างลิ้นหมูครับลิ้นหมูครับ
น่า
เมนูใหม่ครับ จะทำกับแก้มครับ
ครับ อันนี้นะกับข้าวกับแข้ง
อันนี้ หน้ากากหมูครับ ครับย่างลิ้นครับ
อ๋อนี่คือย่างคือเกียร์ธาตุแบบนี้นะ
พันตัวครับ พันตัวครับมึงมาจาก
พม่า
นอร์เวย์ครับ
<laughs> นอร์เวย์ประเทศอะไรวะจังหวัดอะไรนอร์เวย์ ได้เรื่องนะครับตอนนี้ นี่ ข้าวเบอะเดือดแล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวเลย ควันเยอะหน่อยตอนนี้
ท่าน ไม่จะใส่เสื้อนะ
ก็จากนั้นก็คือเดี๋ยวรอปรุงเครื่องนะครับ เครื่องที่มีก็เตรียมไว้ ชิมสักจานหนึ่งนะครับชิม ลิ้นหมูย่าง งานแต่งก็ได้ชิมไปบ้างแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเป็นอาหารที่ทำใหม่ๆ แล้วก็เราก็มาส่องครับ พอดีว่าเย็นนี้เลี้ยงแขกเขาก็จะเลี้ยงวันนี้อีกวันหนึ่งเป็นวันที่ เพื่อนๆเจ้าบ่าวนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเจ้าสาวก็มาได้อยู่ว่าไม่ไกลจากเมืองมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ เจริญเจออะไรนะ เพราะที่นี่ยังสัญญาณโทรศัพท์ยังมาไม่ถึงนะครับ ไฟฟ้าก็มีจากแค่โซลาร์เซลล์ เห็นเสาไฟแต่ว่ายังไม่ใช่ไฟฟ้าโดยตรง เอาผสมอะไรอ่ะ
อ๋อใส่รสดีด้วยเหรอ
มันอันนี้ไม่ได้หมักครับพี่
มันจืดอ๋อ
อ๋อ ให้แขกชิมกันนะเนี่ย
มาจิ้มจิ้มมา
ง่ายๆหรือใส่รสดีนี่นะ
แต่ที่ ผมย่างในพร้อม
พร้อมหมักพร้อมนะ
กิน นี่เหนียวมากนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยหนังมันนี่ดู
ลองดูลองฟันปลอมดูนะ ออมไหม ไม่ออมนี้เราต้องออมอะไรวะ อันนี้ร้อนมาก
หวานอะไรอยู่
เหนียว
วันนี้กันอ่ะ บอกว่าเบียน
ก็อร่อยดีเนาะ
เหนียวดี
เหนียวดี ชิมตัวอย่างสองอย่าง เครื่องมาแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆในการทำข้าวเบอะ หมู เลี้ยงแขกมาร่วมงานแต่งที่บ้านห้วยแก้วล่างซึ่งเป็นบ้านเจ้าบ่าว นะครับ หมูเป็นของฝากจากบ้านเจ้าสาวก็ เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เป็นประเพณีของเขานะครับ งานแต่งแต่ละงานนี่บางทีก็ไม่เหมือนกันนะครับ ประเพณีของทางฝั่งเจ้าสาวไม่เหมือนที่ผมเคยไปนะ แต่พอดีเมื่อเช้าผมไม่ได้ร่วมงานเสียดายมากนะ แต่งกันเร็วมากแล้วก็เอาโบสถ์มาเขาก็กลับนะครับ แต่ก็เป็นวิถีดั้งเดิมของเขานะครับก็เสียดายตอนที่ไม่ดูตอนเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวออกโบสถ์มานะครับดูพิธีนี้น่าจะแบบเป็นเรื่องราวที่ดีเลยนะ แต่ก็น่าจะคล้ายๆกันอาจจะแปลกต่างกันเป็นบางครั้งถ้าเกิดมีงานแต่งที่บ้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง ไม้ซางหนามเดี๋ยวผมจะกลับไปใหม่นะครับเพราะว่ามีเจ้าบ่าวเป็น น้องๆที่รู้จักแล้วนะครับ นี่ใส่เครื่องใส่ชูรสใส่เกลือ ใส่เข้าไปความอร่อยอยู่ตรงนี้แหละนะ ที่ไหนก็ใช้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือคนให้เข้ากันแล้วเราก็จะไปชิมด้วยกันล่ำลาบรรยากาศที่บ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปแล้วก็ย้ายไปที่บ้านของ พรานยุทธครับพรานยุทธก็ตอนนี้ก็คือไปเลี้ยงหมูเตรียมตัวเมาอาบน้ำครับเพราะว่าอากาศร้อนมาก นี่ นะแป๊บเดียวครับจะได้ชิมแล้วนะ ชิมสักคำสองคำเพื่อเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานที่นี่นะครับ นี่มีดเมืองเหนือส่งเข้าประกวดครับ มีดหัวตัดครับใช้ฟันไม้ก็ได้ใช้ได้อาหารก็ดี นะขายมีดให้เพื่อนด้วยเดี๋ยวเจ้าของมีดจะมากินด้วยเย็นนี้สปอนเซอร์ค่าเหล้า2 ขวดวันนี้ <laughs> ให้มันไม่กินเลยร้อนมาก นี่ ร้อนนะครับ
ร้อนไหม
มันทำชิมไหม
ร้อน
ร้อนสิกลางวันไม่ร้อนได้ไงพี่ ครับพูดดีแน่นอน เดี๋ยวผมชิมสักชิ้นนึงเนาะ
ได้
ชิ้นน้อยๆพอ ชิมขออนุญาตชิมนะครับ
เนี่ย
ขออนุญาตชิมก่อนนะพราน
แล้วตอนมูนั้นเดี๋ยวก็ต้องใส่กูจ้ะ มูนั้นหมดเดียวกัน
ก็นุ่มเงียบเด้งเดียว
มา
อร่อยเยี่ยมพอดีพี่ ใส่จานละ เห็นข้างหลังแล้วยายเห็นข้างหน้า
คนเขาเบอร์ไม่ต้องหุ่นอย่างนี้นี่
อันนี้นายสิบ นายสิบใหม่ๆครับ
หวยแก้วล่างมีหุ่นอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ยุดเปลี่ยนไป อันนี้ยุด ใช่ยุดไหม ทำไมถึงไม่มีเมียยุดอ๋อไม่ใช่หรอนึกว่ายุด สุกแล้ว นี่โอ้โหนี่คนจนเป็นงี้นะคือแกงก็ต้องเป็นอย่างนี้
Pala sini sini.
ถ้าคนมันแบบว่าไม่ละเอียดก็คือก็จะคล้ายๆกับเป็นข้าวต้มอะไรเงี้ยอย่างที่เขาบอกนะ
Pala sini. Pala sini.
ก็ Pasti baru
Bala. Pani bani aduh pani bani.
กำลังหาอะไรน้องตุ๊
Amalar kan นะครับ
หาอะไรเอ่ยหาหมู
หาเนื้อ
<laughs> โอเค
เอา โอเคเรียบร้อย
ไปชิมครับนะ
ชิมดู
นี่น้องยุทธของเราครับน่ายุทธเปลี่ยนไป <laughs> น้องยุทธเปลี่ยนไปสาวๆกรี๊ดการ์ดเลยยุทธเปลี่ยนไปเดี๋ยวยุทธจะมีคนมาขอแล้ว
เอาสิลองชิมดู
อ่ะโอเค
ใช่เราอ่ะชิ
โอ้ อย่า
ย่าแต่งหน้าด้วย
เอาคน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 
คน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 เอา
ชิมกับคุณน้าก่อน
เอาชิมเลยชิมเลยชิม
คุณน้าเชิญเลยครับอ๋อครับ
ชิมชิมชิม
ต้นตำรับ
ชิมชิม
เป็นคนปรุงแล้วเป็นคนชิมข้าวเบอร์นะครับ แล้วก็บอกว่าได้ไม่ได้ก็คืออยู่ที่ คุณน้าเขา ชิมก่อน
ชิมเลยครับ
เพราะมันเหมือนโจ๊กเลยอ่ะ <laughs> เหมือนไม่มีข้าวอ่ะปกติกินมันกินบ้านน้องมดจะเป็นเม็ดเม็ดนี่ไม่มีนะครับ
อ๋อใช่เขาไอ้มันทำมันละลายหมดแล้วข้าวอ่ะมัน
ครับ ขออนุญาตอีกหนึ่งคำนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอามะพร้าวเนาะ โต๊ะลุ้นอร่อยโต๊ะ เหงื่อแตกกินไปเหงื่อแตกไป มันเป็นหมูนะว่ามะพร้าว อร่อย เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกับ คนที่งานแต่งนะครับ เพราะว่าเขาก็ทยอยไปทยอยมากัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันต่อนะครับเพราะเดี๋ยวเพื่อนๆมากันอีกเนาะกับตัวบอกจันยาว ไปครับ นี่ต้มเครื่องในก็มาเย็นแล้วนะครับ
แว่เครื่องใน
อันนี้ต้มจิ้มหรือว่าต้มทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้มห้องครับ ต้มให้สุกครับ
ต้มให้สุกเนาะ
ครับต้มให้มันสุก ต้มให้อร่อย ไส้ครับไส้หมูครับ
ไส้หมูไส้หมู โอ้ก็เยอะนะเนี่ย ตอนนี้คือใกล้5 โมงแขกก็เริ่มมาแล้วไง เขาก็ต้องทำกับข้าว เพราะว่าแขกเนี่ยก็จะเอากับข้าวกลับบ้านด้วย
ว่าข้างใต้
บางคนมาถึงเร็วก็กินเร็วก็ไป แต่5 โมงนี่คือเขาจะรู้เลยว่าเวลากลับจากการทำงานเขาก็จะ มาที่นี่นะครับ อ้าวนี่ต้มไส้หมูอีกหนึ่งเมนูครับ เมนูยำเย็น
โต๊ะเสร็จแล้วตอน
ทำน้ำจิ้มนะ
ยามอีกครับ
อ๋อ ต้องทำยำเนาะอ๋อนึกว่าทำน้ำจิ้มอ๋อเดี๋ยวมายำอีกนะครับ
ครับจะทำยาอีกรอบหนึ่งครับ ครับ
ก็ปิดท้ายกันที่บ้านของน้องยุทธนะครับ เมื่อกี้เห็นเขายำไส้หมูใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็กลับมาบ้านครับ เขาให้ไส้หมูกลับมาทำกินที่บ้านครับ ก็จะเป็นบรรยากาศการล่ำลา ห้วยแก้วล่างไปนะ เพราะว่าพี่ติดงานอยู่นะยุทธนะ
ครับผม
หล่อเนี่ย อ้าว ไม่ใช่คนที่ทำไอ้กี้เมื่อกี้เหรอที่คนที่ทำไอ้ข้าวเบอร์ คนละคนกัน
กลับมาแล้วอ่ะ
มาถอดรูปแป๊บเดียวเดี๋ยว
ถอดรูปแป๊บเดียวกลับมาแล้ว
อ้าวเดี๋ยวไปนะครับทุกคน เดี๋ยวกินยำไส้หมูของยุทธแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าจะแซ่บคือ เก่าหรือเปล่า
เจ้าของบอก
<laughs> เขารออยู่กับแก้มเนี่ยนานแล้วนะเนี่ย นี่เย็นแล้วนะครับ เชฟแม็กก็มา วันนี้ไข่มีดเท่าไหร่พี่บุญธรรม เขาเอามีดมาขายทวงมีดก่อน <laughs> ลูกค้าทวง
ขอบคุณครับขายให้ เดี๋ยวทำให้ครับ
น่าน
ไม่ต้องห่วง
ไปทวงเขาบ่อยๆออกสื่ออีกต่างหากนะ
พ่อผมได้ยังไม่รู้
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นอย่าไม่ได้อย่า
บอกไม่รีบแต่ทวงทุกวัน
<laughs> ถามหา
พ่อผมพามาจะดี
เอาลูกค้า VIP ก่อนลูกค้าชาวบ้านปล่อยไปก่อนเพราะว่าต้องไปส่งไกลไงอ้าวมายำเร็ว อันนี้พ่อครัวตัวปลอมพ่อครัวตัวจริงมาแล้วนะครับเชฟแม็กนะ แล้วก็ให้เชฟแม็กชิมด้วยว่าผ่านไม่ผ่านนะได้ไปแล้วยศ
ดีนะเชฟแม็กมาเดี๋ยวนี้เริ่มเย็นลงแล้ว เดี๋ยวไปเนี่ยเหมือนไปอาบน้ำ
ทุ่มหนึ่ง
อยู่หลายๆ
นั่งอยู่นี่ทั้งวันเลยร้อนอย่างกันโอ้ย
มาก
กินข้าวไม่ลง <laughs> นั่งอยู่พี่บุญธรรมทุกคนถอดเสื้อหมดแล้วยกเว้นผมนะ ยุงกัดหน้าไป 2-3 ทีเมื่อกี้ ให้หัวหน้าเชฟชิมด้วยเนี่ยถ้าผ่านก็โอเคใช่เลยเดี๋ยวได้ไปกันสักที คืนนี้ตั้งวงบ้านยุทธนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ นะถือว่ามาร่วมงานแต่งน้องๆที่นี่ครับ ถือว่าเป็นเกียรติที่ดีนะที่เชิญพี่ใครก็แต่งก็เชิญพี่ได้นะ เตรียมตัวไปงานใหญ่ด้วยไม่นานนี้ ใหญ่มาก
หมูโตแล้วเนี่ยหมูเริ่มโตแล้ว
หมู10 ตัวเขาเลี้ยงรอแล้วทางฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว เตรียมตัวให้ดี บอกแค่นั้นนะเป็นงานแต่งใครครับในบรรดาทีมงานผมนะ พี่ทำจะเอาเมียคนที่สองหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ออกสื่ออะไรเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวไม่ได้มาแล้ว เป็นไงผ่านไหม ขออนุญาตชิมหน่อยขออนุญาตชิมหน่อย
ไข่มะนาว
โอ้
เราไม่ใส่
ชิมไหมไปชิมให้เป็นเกียรติหน่อยไปออกกล้องหน่อย
ได้ครับ
ชิมว่าขาดอะไร บอกที ต้องให้หัวหน้าเชฟมากำกับการแสดงเนี่ยนะครับ พี่ทำขออนุญาตครับพี่ ขอบคุณครับ
กินได้จริงนะเนี่ย
จะไปแล้วครับทีมงานผมมาแล้ว เดี๋ยวจะส่งเชฟแม็กเข้าเป็นพ่อครัวประจำงานแต่งของน้องๆในทีมงานครับเดี๋ยวดูครับว่าเป็นใคร เชฟแม็กเชิญก่อน
ชิมมาเลยครับ ตาม
อายุนะ
อะไรไม่รู้
เปรี้ยวหวาน เผ็ด เค็มยัง
เค็มไหมครับเค็มเกินหรอ
ไม่ต้องทำเชฟแม็ก ผัดเค็มไหม
ปลาหน่อยนึง
นานจบนานได้เรื่องนะ
ความอร่อยครับ
ใส่ผงชูรสโอเคไปแล้วครับวันนี้นะขอบคุณน้องๆที่ร่วมที่เชิญผมเป็นมาเป็นแขกในงานแต่งก็ทีมงานพ่อแก้วล่างทุกคนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เจ้าบ่าวมาพอดีเลย เจ้าบ่าวขอบคุณนะครับ
ครับผม
พี่ไทยเลยนะนี่เสื้อเนี่ยดูได้เป็นไงอ่ะเนี่ยนักฟุตบอลผมเนี่ยเป็นไงอ่ะ
นี่ครับ
น่าน
สุดไม่สุดมีทั้งทีมครับ
น่าโอเคสุดยอดขอบคุณครับ
ครับผม